มันเป็นตัวเลขของดัชนีหุ้นของยุโรป ในยุโรปกับอเมริกาเนี่ยเขาวิ่งคู่กันมาตลอดเป็นหลายๆ 70-80 ปีเลยแต่ตั้งแต่ปี 2010 เป็นต้นมา
อืม
อเมริกาเนี่ยทิ้งห่างขึ้นไปข้างบนเลย เพราะว่าอเมริกามี Magnificent Seven ไงครับ
อืม
Google Meta
อ๋อ เนี่ย
Nvidia นี่คือสิ่งที่
อืม
เป็นตัวที่ทำให้อเมริกามี แต่ว่ายุโรปไม่มี
อืมอืม
เพราะอเมริกาตักตวงในอนาคต ยิ่งปัจจุบัน AI มาเยอะแยะเลยใช่ไหมครับ
ใช่
คนที่ตักตวงได้ก่อนก็คือคนได้ประโยชน์
อืม
ในขณะนี้เนี่ยเรา สู้ในเกมเดิม
อืม ก็
แต่ว่าไม่สร้างอนาคตให้กับตนเอง
อืมอืม
ผมว่าเทคโนโลยีคือหัวใจยูนิคอร์นประเทศไทยผมถาม 5 ปีที่ผ่านมาชอบพูดยูนิคอร์นประเทศไทย
ยูนิคอร์นแค่สาม
มีอยู่3ตัว
นี่สามอืมอืม
ไม่มีเพิ่มด้วย ถ้าเราไม่ตักตวงเหมืองแห่งอนาคต
อืม
แล้วเขามี Magnificent อันใหม่ของเขาอ่ะ
อืมอืม
เราจะทำยังไง ผมอยากถาม เราจะขายสินค้าเกษตรแปรรูปของเราต่อไปเรื่อยๆเหรอครับ
อืม
เราอ่ะคิดแต่สั้นๆ
อืม
ว่าจะทำยังไงดี แต่ว่าให้ช่วงปีนี้ปีหน้าเป็นยังไงใช่ไหมครับแต่หัวใจก็คือว่าเราไม่ค่อยคิดเรื่องระยะยาวที่เพียงพอ
อื มอืม อืมอืมอืม อื
เราใส่ใจเรื่องระยะสั้น
ม
แล้วที่น่ากังวลใหญ่ที่สุดก็คือว่าโลกที่กำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว
อืม
มันกำลังทำให้ศักยภาพเดิมที่เราคิดว่าเข้มแข็งเนี่ยมันหายไป
ครับ อ่า
พร้อมๆกัน เราพึ่งพาภาคเกษตรสมัยก่อนในน้ำมีข้าวในนามีข้าวใช่ไหมครับ
ใช่อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยที่เราไม่เฉลียวใจนะครับ ก็คือว่ายิ่งจีนเปิดประเทศ
อืม
อินเดียตื่น อาชีพแรกที่เขาจะทำได้เวลาเขาตื่นเขาจะทำอะไรล่ะครับ เราถึงได้ยินคำว่าสินค้าเกษตรราคามันตก
อืม
ในส่วนนี้ผมว่าน่ากังวลใจ และแม้กระทั่งภาคอุตสาหกรรมนะครับ
อืมใช่เลยครับ
เราเคยภาคภูมิใจใช่ไหมครับ
ใช่
ตอนนี้เวียดนามก็แซงเราไปละยานยนต์เอ่ยหรือแม้กระทั่งในอนาคตเนี่ยอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปของเราเนี่ยไก่หมูพวกนี้ต่อไปมัน
อืม ครับ
3D print ได้หมดแล้ว ถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงศักยภาพเราเลย
อืม
ผมว่าเราเนี่ย โตไม่ได้ตามศักยภาพ เรากำลังทำลายศักยภาพที่เรามีอย่างไม่รู้ตัว แล้วเราก็ไม่ตั้งใจจะสร้างศักยภาพใหม่ทุกคนเนี่ย
อืม
ตอนเกิดมาเนี่ยมีศักยภาพ
อืม อืม
แต่ว่าพอเราไปติดในสิ่งที่ไม่เหมาะสมเนี่ย
อืม
เราก็เลยทำให้จากที่มีศักยภาพมันหายไปติดยาเนี่ยโอ้โหทำลายตัวเองมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ อืม
ธุรกิจก็เหมือนกัน บางธุรกิจโตได้ดีเลยอ่ะ
ใช่
ก้าวอย่างก้าวกระโดดฟึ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 ดไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่
แต่จุดจุดหนึ่งอ่ะมันเปลี่ยนไปมันกลายเป็นว่าทำไมอยู่ๆที่เคยโตแล้วมันโตต่อไม่ได้
อืมอืม อืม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 
ดูอย่างโนเกียก็โตอย่างก้าวกระโดด อยู่ๆวันหนึ่งเขาโตต่อไม่ได้
อืม เออ
ทำไมอ่ะศักยภาพที่มันมีหายไปไหนใช่ไหมครับเพราะอะไรก็เพราะว่าศักยภาพที่มีอ่ะมันถูกทำลายจากความเถอะทะเนี่ยธุรกิจก็เป็นเหมือนกัน
อืมอืมอืม เออใช่ใช่ ครับ
ก็คือว่ามีศักยภาพ แต่ว่าสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันทำให้ศักยภาพเราค่อยๆเสื่อมไปอย่างไม่ทันรู้ตัว
ครับ
สุดท้ายก็คือว่า
ครับ
เราไปลงทุนผิดที่ผิดทาง
อ่า
มันเป็นการทำลายศักยภาพที่เรามี
ครับ